Map คุ้นๆนั่นเนี่ย โอ้ยหิวแดกแป๊บ <laughs> Hello สวัสดีผม DJFahRenheit นี่คือรายการ SecondzCastGaming เนี่ยอยู่เกมเดิมนะครับ Minecraft นะครับ แล้วก็โอ้โห อยู่กับ map Survival 1.8 ของเรานะฮะผมแบบ 1.9 นี่ช่วงนี้ Project Survival นี่ไม่ค่อยแบบเวลาไม่ค่อยตรงกันเลยครับ 4 คนเนี้ยก็เลยแบบ มาเล่นของตัวเองดีกว่า เป็น Season 2นะฮะ ต่อจาก 50 ตอนที่แล้วนะครับ จะเป็น ตอนนี้จะนับไม่นับเป็นตอนที่ 51 นะ จะนับเป็นตอนที่ 1 ใหม่นะแต่เป็น Season 2ไม่ใช่ 1.9 นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมเปลี่ยน shader ใหม่ครับ ปัญหามันคือแบบเวลาอยู่บนแสงแดดแล้วมือจะใสๆเห็นไหม อันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวค่อยแก้ โอเค ขั้นตอนแรกนะที่ผมอยากจะแก้ไขในแบบนี้ครับ แบบ มันไม่รองรับกับ 1.9 เว้ย ที่มาจาก 1.8 อ่ะ ก็คือ ระบบ lift item ของฟาร์มไก่ครับ เนี่ย มันจะไม่เข้าไป ใน hopper ดีแล้วนะฮะ ก็คือเราต้องทำ hopper ใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มเลยดีกว่า ไหนๆก็แบบเพิ่งกลับแบบมาก็ต้องแบบ แก้ไขอะไรกันเล็กน้อยนะฮะ โอเคแบบ เท่าที่ผมเคยโพสเฟซไปนะฮะ แบบใครอยู่เฟซผมจะรู้ไว้แบบ มีไม่กี่คนหรอกผมปิดเฟซไว้ <laughs> จะแบบ ใน map นั้นน่ะในบ้านเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว โอ้ เจ้า map ตรงนี้ผมจะเรียกว่า blue zone ครับเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่เบคอนสีฟ้านะฮะ แล้ว red zone กับ yellow zone เนี่ยยังไม่ได้สร้างเลยนะฮะ เดี๋ยว 1.9 เราได้สร้างแน่นอน เหล็กกับไม้เข้าไปกองเลย โอ้โหมันเกินไปปะวะ <laughs> แล้วก็ไม้นะฮะทำกล่องมีอยู่แล้ว3กล่องไม่พอนะฮะบอกเลย แล้วก็ใช้อะไรอีกว่า ใช้ redstone ครับ เดี๋ยวเราต้องเอา item ขึ้นมาบนกล่องนะอ้าวที่ hopper ก็มีนี่หว่า บลา hopper ก็มี ยี่พกมาพกไว้นะฮะ เราต้องพกพวกนี้ไปบ้างนะแบบส่วนตัวนะฮะ เอาไปกองเลยแล้วกันมันเยอะยังวะ เพิ่งกลับมาเล่นก็งงเหมือนกันนะแล้ว redstone อยู่ไหนเนี่ย เจอแล้ว redstone torch กับ comparator มีไหมวะ เดี๋ยวนะ dropper โอเค dropper มีนะฮะ comparator โอ้มีเต็มเลย ใช้ประมาณนี้นะฮะ ระบบยิงขึ้นไปผมจำไม่ได้นะประมาณนี้นะ โอเค เรามาเริ่มเลยดีกว่า แบบนี้ก็ตามที่โหลดไปนะฮะ เหมือนเดิมเด้เลยนะฮะ แต่มีแก้นิดเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งมาแก้หลังไมค์นะฮะ คือ Nether ที่เชื่อมกับ Gold Farm เนี่ยผมได้แยกไปแล้วฮะ จะเป็นอีก Nether หนึ่งที่ใช้ Nether Link ไปอยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านเนี่ย มาเชื่อมต่อกันได้นะฮะ โอเค ไอ้ตรงนี้ผมได้ผนึกไว้เรียบร้อยนะครับ ห้ามเข้าอย่างเงี้ยเข้าแล้วแม่งตาย <laughs> โอ้ สุดยอด มา โอเค เรามาแก้ระบบของเรากันเลยดีกว่า อันดับแรกนะครับ ให้เราเลือกจุดที่จะวางกล่องนะฮะ เดี๋ยวเราต้องมีโต๊ะ craft ก่อน ตัว craft ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ใช้อ๋อกล่องก็มีแล้วนี่หว่าแต่ไม่พอนะ ใช้ประมาณนี้นะฮะ เพื่อความสวยงามผมว่า เดี๋ยวก่อนนะขอไปออกแบบก่อนเพิ่งกลับมางงๆเลย เดี๋ยวทำไมพวกมันแรงอย่างวะ พวกเหล็กไม่ใช่เหรอ อ๋อพวกนี้ผมตีฟิชชี่มานี่หว่า <laughs> แรงไปแรงไป โอเค ประมาณนี้นะฮะออกแบบให้มันเข้ากัน ค่อยดูดีหน่อย มา แล้วก็ข้างล่างนี้ <laughs> เราเข้าไปใหม่ใช่ไหมเนี่ยอันไหนมี silk touch บ้างวะ silk touch กระจกผมนี่ไง silk touch ผมไม่อยากขุดกระจกทิ้งฮะ ขี้เกียจ craft ใหม่ ฮึบเอ้ย ตกมาข้างล่างแล้วช่างมันฮึบ สังเกตว่าปกติเนี่ยถ้าไก่ ไหลเข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วตรงนี้มันจะลอยขึ้นอ้าว จะ item มันจะลอยเข้าไปเลยนะจากที่ผมทำมารอบที่แล้วตอนนี้มันแก้ bug ให้ 1.9 แล้วคือมันลอยขึ้นไปแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องจำเป็นจะ คุยอะไรกับมันอีกแล้วนะฮะตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้เรา ไปอย่างเงี้ยแหละเป็นอนุสาวรีย์นะฮะไอ้ที่กูตีกระจกไปแล้วไม่ใช่อนุสาวรีย์แล้ว โอเคนะฮะเดี๋ยวเรา ว่ายน้ำ อยากอุดน้ำมากเลย ควรอุดนะฮะควรอุดอย่างแรง ให้เราวาง hopper นะครับโอ้มืดเลยฝังแว่งนั้นแหละ hopper นะครับตรงนี้เลย ให้หันหน้าเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวนะผมว่าต้องลึกไปอีกหน่อยวะ เพราะว่ามันอาจจะชนอะไรบางอย่างได้ฮะอาจจะมี something ประมาณบล็อกนี้ก็น่ากำลังดีนะ เดี๋ยวเราหันหน้าบล็อก เดี๋ยวต้องขุดทางไปก่อนเว้ย ผมไม่รู้ว่ามันจะโผล่น้ำหรือเปล่านะ น้ำโผล่หรือเปล่า อยู่ไหนเนี่ย cobble ให้ cobble อยู่ไหนวะ เสียงน้ำมันมาแล้ววะ What the fuck <laughs> แสดงว่าอยู่ใกล้แล้วครับนี่บอกว่า redstone ละบา เราต้องขุดตรงไหนวะ เดี๋ยวเรา mark ต้องหาตรงนั้นก่อนตรงไหนวะเอาช่องนี้ เราจะทำตรงนี้ให้เป็นระบบ dropper ยิงทำไมพลั่วมันแรงอย่างวะผมไม่ค่อยชอบเลย แรงไป โอเคเดี๋ยวเราทำใหญ่ๆก่อนนะฮะ ประมาณนี้ shader นี้ก็แบบดูสดใสดีฮะตอนกลางคืนแบบไม่มืดมากผมรำคาญเสียงแก๊กแก๊กแก๊กมากเลยนะทำเองรำคาญเองนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราต้อง สร้าง dropper ก่อนนะครับ dropper เข้าไอ้เนี่ย ฮึบ ฮึบฮึบ ปึ๊บปึ๊บโอ้ โอ้ no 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 ปึ๊บปึ๊บ ติดอะไรเนี้ย ปึ๊บปึ๊บเอ้าโถ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันไม่อยากตีกล่องทิ้งขี้เกียจแต่ต้องตีแล้วแหละ อะไรของกูวะ ประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นระบบง่ายๆอันนี้ แต่ผมเห็นว่ามันง่ายไปก็เลยไม่ได้สอนอะไรมากนะฮะ ก็ได้ลักษณะอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราขุด ให้มันใหญ่ๆหน่อยจะได้แบบสะดวกในการทำนะครับ เพราะตรงนี้มีหญ้าด้วยฮะต้องอย่าระวังให้มันโผล่ไปข้างนอก โอ้ยน้ำไหลแน่ๆเลย โอเคนะฮะเดี๋ยว เสียงมันแก๊กแก๊กตน่ารำคาญมากเดี๋ยวจะต่อ hopper รีบทำดีกว่า ต่อ hopper มานะฮะ ให้ ทำยังไงก็ได้ให้มันยิงเนี่ยเห็นปะมันจะยิงมาตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้อง เอียงมาอย่างนี้นะครับ ตรงโอ้โหมันเข้าไปแล้ว ท็อตเข้าไปแล้วท็อตเอามา ท็อตวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้นะฮะ สังเกตว่าถ้าแบบนี้ผมจะมาเล่นอะไรผมก็ คงจะคืนชีพ Ender Dragon มาเล่นมาครับว่างดิ ภาคใหม่มันคืนชีพได้เว้ยโอเคนะเดี๋ยวเราทำให้มันยิงขึ้นไปข้างบนก่อน ใช้ยังไงดีวะให้มันยิงขึ้นไป ต้องเป็น redstone torch สินะเจอแล้วนะปั๊บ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  ตัวนี้ต้องเป็น comparator ตัวจับก่อนนะครับแบบคลาสสิกเลยนะครับปั๊บ เจอแล้ววะเนี่ยเอ้าเหี้ยอันเก่าบ้าเอ้ย เฮ้ยมันแรงอ่ะเดี๋ยวไปซ่อมหน่อยดีกว่า โอเคนะแล้วก็ redstone วางไปนะฮะแล้วก็วนกลับมา เท่าที่จำไม่ผิดนะครับ เฮ้ยอะไรวะ <laughs> วุ่นวายมากเลยเนี่ย ฮึบฮึบ พื้นที่ไม่พอไงผมอยากให้มันใหญ่ๆได้ดูง่ายๆหน่อย ฮึบ redstone torch อันนี้ผมว่ามัน ต้องเป็นอันนี้ใช่ไหมมีของอะเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวก่อน นี่ต้องไปบล็อกนี้ ตรงนี้มันต้องเป็น repeater ใช่ไหมฮะผมจำได้ ชับ อันนี้ก็ดึงขึ้นมาตรงนี้ก็เอ้าต้องต่อนี่ วนมาตรงโอ้ดูดิพันวุ่นวายมากเลยเดี๋ยวก่อนนะ What the fuck ไม่ได้ทำนานนะฮะเดี๋ยวก่อน นี่น่าจะได้นะ มา ปึ๊บปั๊บ เพราะว่า หลังจาก Minecraft มานี่แบบปวดหัวมากเลยฮะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่ มันไม่พอดีอะผมอยากให้มันพอดีฮะเดี๋ยวต้อง ตรงนี้มันต้องเป็นบล็อกที่ได้พลังงานอะ ผมจะใช้เป็น furnace แล้วกัน furnace เพราะว่ามองจากด้านบนเนี่ย furnace จะเหมือน dropper มากครับ วางไปเอ้า บ้า ผมว่ามัน รำคาญเลย <laughs> มันอย่างแก๊กๆอ่ะเนี่ยนะมันจะเหมือนกันเพื่อความสวยงามนะฮะ เราต้องเอาตรงนี้ให้เป็น บล็อกตรงนี้นะครับเดี๋ยว ให้มันส่งพลังงานครับ furnace นะฮะ แก้นิดนึง ตรงนี้ผมว่ามัน อย่างนี้จะได้พลังงานหรือเปล่าวะ ผมว่าไม่น่าได้นะ มันต้อง เดี๋ยวเราแก้ได้นะไม่มีปัญหา วางไว้ข้างล่างกระจกนี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้ย เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วก็ตรงนี้เอาออกหน่อยนึงนะครับ ทำให้มันใหญ่ๆนะครับผมตอนนี้ผมเริ่มงงแล้วแม่งเมากับ Minecraft มากเลย คือโปรเจกต์ MyLab นี่แบบ วุ่นวายนะฮะ redstone พันหัวกันตายไปข้าง ก็เลย มึนๆกับไอ้ redstone นี่หน่อยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ repeater ผมจำได้ว่ามันต้องวนนะให้มันซ้ำๆกันเดี๋ยวก่อนนะปั๊บปั๊บปั๊บ ประมาณนี้ เจอน้ำอ่ะ เฮ้ย copper bye bye หนึ่งอันคือเรามีฟาร์มเหล็กไงเราจะทิ้งอะไรก็ได้ไม่ใช่หรอก ขี้ <laughs> เกียจลงมาหยิบ มานี่นะฮะเดี๋ยวเราลอง ส่ง redstone 60ป่ะไม่ขึ้นแฮะ งั้นก็มันไฟวนใช่ไหมเนี่ยค้างเลย เกะกะจริงเลย แหมว่าจะไม่ทุบทิ้งนะตอนแรก ต้องการแบบให้มันวนนะครับ เนี่ยหรือเปล่าวะ บ้าไม่ขึ้นอีกแล้วแต่มันขึ้นข้างบนใช่ไหม ไปไหนกันแล้ววะเนี่ยอ๋อนี่ มันไม่กระพริบอะครับเดี๋ยวมันยังวนอยู่เลยนะเดี๋ยวเนาะ หรือว่าต้องเข้าจากอันนี้ อ้าวมันมีของมาแล้วเหรอ ต้องฟิกไหมวะ ลองเอา1 2 3อัน ขึ้นไหม โอเคนะก็จะมีส่วน ปกตินะที่มันต้องค้างครับเดี๋ยวเราต้องเอา delay นิดนึงฮะให้มันแบบไม่รีบมากนะครับเดี๋ยวลองใหม่ ก็ยังไม่เร็วพอนะเดี๋ยวก่อน มันจะติดกันข้างบนหน่อยนึง เราต้องแบบค่อยๆค่อยๆขึ้นไปอะฮะเดี๋ยวปรับสัก4เยอะไปเยอะไป ปั๊บปั๊บขึ้นไป2ต้องไปโผล่2อันนะครับโอเคฮะ ใช้ delay 4วิกำลังดีอันนี้มันใหญ่ไปด้วยป่ะเนี่ย ลดขนาดหน่อยเดี๋ยวงง โอเคฮะระบบของเราแก้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวขึ้นก่อน ขึ้นตรงไหนวะ วัดตะฟ้า คือแบบเป็นระบบที่ต้องแก้นะไอ้ฟาร์มไก่เนี่ยเพราะว่ามันเสียไปแล้วครับ แบบเซ็งมากผมชอบระบบไอ้ลิฟต์น้ำเอ้ยไม่ใช่ลิฟต์น้ำดิเป็นลิฟต์กระจกมากเลย ดูแบบเท่ดีนะ cool ดีแล้วก็กล่องนี้ถามว่าทำอะไรก็ตั้งให้มันแบบ balance กันเฉยๆครับเดี๋ยว ผมต้องการแบบตกแต่งด้วยไม้รำคาญนะเนี่ย มันเป็นเสียงยิงอะฮะแบบมันต้องยิงตลอดอะแบบมีไข่ปุ๊บก็ยิงได้เลยออกมาแล้วลื่นเลยเห็นไหม แบบภาพนี่ลื่น smooth เลยนะฮะเดี๋ยว เราควรนอนนะครับผมบอกเลย เพราะว่า shader นี่แบบมันก็ดีอย่างหนึ่งแบบตอนคืนลงดันมันก็สว่างนะแบบ ไม่มีปัญหาเรื่องแบบบ่นๆแบบคลิปมืดนะฮะ ไม้อยู่ไหนวะ เอ้ยอันนี้มันไม้ตำนานด้วยที่ผมแปะไว้อันแรกไม่เอาไม่ใช้ นี่ใช้ได้ เอาสัก8อันก็พอนะฮะ ผมน่ารีบแตกไม้หมดเลย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อกล่องลับที่ผมทำไว้นี่หว่าที่เปิดตรงนี้แล้วก็ย่องตูดวะ เปิดไงวะ เฮ้ยลืมของตัวเองได้ไงเนี่ย นี่ อันนี้ผมจำได้ว่าเป็นกล่องนะ เปิดไม่ได้แฮะ ช่างมันแล้วกัน <laughs> หรือว่ามันแก้บั๊ก 1.9 แล้วก็ไม่รู้นะครับบางอย่างมันแก้บั๊กเยอะมากนะเช่นการตั้งชื่อ NPC ครับ ไป 1.9 ตั้งไม่ได้นะฮะต้องใช้แบบคอมมาอย่างเดียวนะครับเนี่ยไหนวะนั่นเฮ้ยมันทำอะไรกันวะ ไม่ใช่มีลูกมานะเว้ย โอ้3ตัวที่หายต้องไปวางซีดใหม่อีก ตรงนี้เหมือนจะไม่สวยงามนะเดี๋ยวเรา dropper เพื่อความเนียนนะฮะเข้าไป dropper เราเหลือไม่ใช่อะไร โคตรเนียนนี่เนียนเดะ เนียนกริบเลย ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ให้มันดีๆหน่อยอ่ะ เพราะว่าเราก็ใช้อีกนานครับเดี๋ยวโต๊ะคราฟตรงนี้เอา ปึ๊บปึ๊บ แต่งบ้างอะไรบ้างนะครับให้มันดูสวยงามแบบเวลามาเก็บไข่ให้ดูแบบ ละลานตาหน่อยให้มันดีๆอ่ะเนี่ยแปะเข้าไป ปะสุดยอดเดี๋ยวเล็กวะ ผมว่ามันไม่โอเคเดี๋ยวก่อนเอาเนื้อไก่ย้ายออกมาก่อนนะ ไข่ด้วยเผื่อใช้ อะไรอีกว่า ผมว่าตรงนี้น่าจะ อึบ ฮึบ ฮึบ เอ้ยติดอะไรเนี่ยอึบอึบ สวยไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะ <laughs> ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวเราบอกก่อน มันต้องแต่งดีอ่ะถึงจะสวยฟาร์มพวกเนี้ย เอาโถ ไม่ใช่ฟาร์มดิไอ้กล่องอะมันเป็นกล่องแบบไม่รู้จะแต่งไงวะ เราแค่นี้พอก่อนเนาะโอเคฮะ ประมาณนี้นะท็อต ลืมท็อตได้ไงตอนคืนมันมีอะไรมันระเบิด โอเค แล้วก็แก้ป้ายหน่อยหนึ่ง auto mode นะฮะแก้ป้ายหนึ่ง Cooking Chicken Cooking Chicken Rework Rework for 1.9 นะครับ 1.9.4 นะครับผมเวอร์ชันที่ผมเล่นนะฮะแปะเข้าไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรต้องแก้นะครับเพราะว่า part แรกเนี่ยผมจะแบบแก้ทุกอย่างที่มันไม่ใช้ไม่ได้ครับของ 1.8 อ่ะ ตรงไหนอีกวะอันนี้ใช้ได้ปะ ฟาร์มข้าว auto wheat มีสีฟาร์มนะฮะ เนี่ยว่า ที่ฟาร์มนี่แม่งคลาสสิกอยู่แล้วเป็นฟาร์มที่แบบผมชอบมากเลยใน 1.8 อ่ะ แบบทำแล้วแบบเอ้ยมันจะจ้องหน้าอะไรกันอย่ามีลูกนะเว้ยผมขี้เกียจใส่ seed เข้าไปใหม่ ไม่มีใช่ไหมโอเคโอเคแล้วไม่ทำงานวะเนี่ยโห บ้าเอ้ยอุ้ยอะ โอเคนะฮะ หลักการของไอ้นี่ก็ถ้าใครอยากรู้ก็ไปกลับไปดูคลิปเก่าๆปีแล้วได้นะครับเพราะว่า อันนี้เป็นคลิปของปีที่แล้วหมดเลยนะครับ map ไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> โกฟาร์มาเช่นกันแล้วก็มีอันนึงจะมาอธิบายฮะเดี๋ยวบางคนถามว่าผมเอามายังไงเสียงอะไรวะ ไอเนี่ยครับไอกล่องตรงฟาร์มทองเนี่ย Notch Apple นะฮะ 1.9 craft ไม่ได้นะครับแต่ว่า 1.8 มันสามารถ craft ได้ครับใช้บล็อกทองอะรอบๆไปนะฮะ คือผม craft มาเล่นแค่10ลูกไงครับแบบจะโชว์ว่ามีเฉยๆแต่ทองมัน craft ไปเรื่อยๆแหละ ลูกนี้ผมว่าน่าจะ craft ไปเยอะสักหน่อยนะฮะ เนี่ยโหบล็อกทองเหลือมากทำ Herobrine spawner คือไอ้ Herobrine spawner เนี่ยเป็นความเชื่อแบบคนสมัยก่อนแบบใครเล่นแรกๆน่ารู้นะครับว่าสร้างไอ้เนี่ยแล้วมันจะมีแบบ เกิด something ขึ้นมานะฮะ ผมก็สร้างไว้งั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแก้อะไรสักอย่างมันมีอะไรต้องแก้อีก ฟาร์มเหล็กต้องแก้ไหม บางอย่างมันต้องแก้นะครับผมว่า อย่างในระบบคัดแยกเดี๋ยวมันใช้ได้เปล่า เพราะว่า <laughs> ดูมั่วมากเลยนะครับระบบคัดแยกผมนี่มันระบบยิงนี่หว่า ยิงไปข้างบนนะฮะ อ๋อนี่มันแบบสมัยก่อนของผมนะเดี๋ยวคัดแยกไปไหนวะอ๋อใหญ่มากเลยนะดูดิ <laughs> รู้สึกว่าตัวเองทำไปได้ไงนะฮะก็สามารถแยกได้ใช่ไหมโอเค โอเคนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรต้องแก้แหละ เดี๋ยวผมให้ไปดูประตู Nether ใหม่นะครับว่าเป็น Nether ring ยังไง คือยังไม่ได้ออกแบบอะไรเลยแบบสร้างประตูเฉยๆนะครับ obsidian ไม่พอไม่ใช่อะไร กูว่า <laughs> ไม่ค่อยอยากเดินผ่านนี้เลยเวลาเล่นของตัวเอง มันบางทีของกินมันเต็มแล้วครับผมก็ทำไปงั้นแหละไอ้เมลอนน่ะ ไปข้างหลังบ้านนะผมจะมี จุด Nether ที่สามารถแบบเข้าไป Nether ring ได้นะครับแบบ ไอ้ตรงนั้นน่ะ ตรงทางรถไฟที่ไปแบบ ไอ้ปราสาทใต้น้ำได้ แล้วผมแบบเข้าวัดพิกัดแล้วน่าจะอยู่ประมาณนี้นะเนี่ยผมได้สร้างไว้ข้างในนะ โอ้แสงเขาสวยเข้าไปเลย แบบจะให้ไปดูว่าหมูมันเยอะยังไงครับแบบเยอะมาก ดูดิ โอ้เอามาเยอะแล้วเหรอ ตอนผมมาครั้งแรกนี่แม่งแบบท่วมเลยนะ ดูดิ ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะ คือมันมาจากฟาร์มทองเว้ย แล้วแม่งโหมีปลาหมึกตกมาด้วย คือฟาร์มทองแบบของเก่าแบบผมเนี่ย มันจะไม่เหมือนแบบโปรเจกต์เซอร์วีครับ มันจะเป็นแบบรุ่นเก่าๆเลยอะ ใช้น้ำไหลหมูนะ มันก็จะมีแบบปลาหมึกเกิด แล้วก็จะมีพวกนี้มานะฮะ แล้วก็มีไก่ตำนานแบบโคตรตำนานนะ Legendary King Chicken โอเคฮะ part หน้าเราอาจจะมาทำ Nether ให้มันดูดีกันกว่านี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมต้องทำอะไรให้พร้อมกับ 1.9 ก่อน อย่างแรกเนี่ยเอฟเฟกต์ไอ้ mending เนี่ยกูอยากได้มากเลย นะฮะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับชมครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฮะ Nether Link แน่นอนฮะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายนะฮะ บ๊ายบาย